ถนนคนเดินนะ มีของเก่าด้วยของเก่า ของเก่า คลองถมคลองถม ตลาดใหญ่นะโอ้โหดูลานจอดรถนะจอดรอบทิศทางเลย อืม มีโซนของกินโซนผักผลไม้ ของกินขนมโอ้โหมีทุกอย่างนะ คนเยอะเลย อันนี้คนเยอะนะคนเยอะ ให้ดูให้ดูว่าคนเยอะโอ้ยขนมของกิน มีบ้านลมด้วยโอ้บ้านลมคุณน้องๆอ่ะ เด็กชอบมุมมุมเด็ก โอ้
คืนนี้จะไปหน้าเวที
อันนี้มุมเด็กนะถนนคนเดินเพชรบูรณ์ เด็กชอบเจียวจ้าวเลย
เอาเหลืออยู่สามกองสุดท้ายแล้วจ้าสามกองสิบบาทนะจ้า
โอ้ยสามกองสิบบาท
ถุงใหญ่สิบบาทแต่สิบเอ็ดที
อะไรสามกองสิบบาท
เอาเลยสามกองสิบบาทอันนั้นน่ะแม่ค้าด่วนไปด้านหน้าเวที
เอาดิ เอาดิ สิบบาทหมดเนี้ย
เออบอกเขาปูสาดปูเสือรออยู่น่ะ
ขอตำน้ำพริก
เอาซะเนาะ
อ๋อสิบบาทโอ้ยสงสารแม่ค้า
เอ้ ยสงสารแม่ค้าแม่ค้าก็ด่วน
อืมขายดีหมดแล้ว ใช่ไหม
ขายราคาสวนน่ะเนอะเนาะ
เออสงสารอ่ะสิบบาทช่วยกันหน่อยจะได้กลับ
ราคาหน้าสวน เอาช่วยกันช่วยกัน มีงานวันนี้หรือไปงานแต่งตอนเช้า
เออ อืมปลูกเองเหรอ
จ้ะ
โอเค
แล้ว พอสายๆมาห้าโมงเช้าเขาเลี้ยงเพลอีกเอ้า
เอ้ย
พอเลี้ยงเพลเสร็จปั๊บมาตรงร้านสวิตอีกเนี่ยเขามาซื้อเม็ดข้าวโพดเนี่ย
ช่วงนี้หน้า ช่วงนี้หน้าบุญกฐิน
เลี้ยงเพล
ช่วงหน้าบุญกฐินอ้าวสิบบาท
กฐินยังไม่ได้ไปเอ้า
เออทำบุญ
โอ้ดีจังเลยเอ้าหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
หมดความอดทนแล้ว
<laughs> แม่ค้าโวยวาย
เอ๋มาอยู่มัดวันเพิ่งจะหมดความอดทนที่มันเย็นเนี่ยเลย
<laughs>
ไอ้ที่ร้อนแดดอยู่ทนจัง ไอ้ไอ้ไอ้ที่ตากแดดอยู่เราไปกิน
หมดความอดทนแกบอก <laughs> ดูน่าสงสารเขาขายหยวกกล้วยห้าบาทนะ กล้วยเอาไปแกงอ่ะกินดีนะทำไปเล่นไป เออถูกสิเขา คนเพชรบูรณ์เขาปลูกเองนะบอกให้ นี่ แม่ค้าเขาปลูกเองนะ ขายถูกขายถูก ดูที่เขาขายถูกน่าสงสารนะ โอ้ยเราอยู่ไกลอันนี้ มันถุงเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
เราอยู่ไกลอันนี้ เราคนตายเราไม่ได้คนแถวนี้พอได้ซื้อเยี่ยวมด ว่างไอ้ตึงตายเยี่ยวมด นี่โยกกลวยนั่นทำคลิปวิดีโอ
ห้าบาทมาซื้อมันจ้า
อ๋อไป คนใต้ก็ต้องแกงส้มหยวกกล้วยใส่หมูย่าง
พวกมะเขือพวกพริกเขาก็เก็บมาวันนี้เก็บวันนี้ขายวันนี้เดี๋ยวพวกไม่ค่าสวนนึงอันนี้อันเนี้ย
เออไม่ขายสวนนะขายถูกไง เราก็ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านตอนไหน เราไม่ได้คนแถวนี้
ปลาแดดเดียวไปทอดนะจ๊ะปลาแดด
ฮะ
บุญค่ากว่าจะไปถึง
มันมันเน่าไงมันไม่ใส่ตู้เย็นนะ เขาบอกเราไปใต้ไปใต้นู้นไปใต้ อืมลงใต้นู้น ไอ้ไอ้นี่เว้นห้าวันนะมันแก่แข็งหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่แก่มันก็ไม่แข็ง
<laughs> เราอยากได้แต่ว่ามันกลัว มันแข็งเราต้องไปไกล
กรุงเทพถึง
ขอบคุณแม่ค้ามากจริงๆเอาไปทำคลิปวิดีโอหยวกกล้วยห้าบาทเอง <laughs> มาอันนี้ก็เรียกอะไรนั่นไง
มะละ
มะระมะระขี้นก ดูสิดูป้ายก่อนน่าสงสารเนี่ย ปลูกเหนื่อยแทบตายได้ห้าบาท
โอ้ห้าบาทก็มีค่านะค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็ถึงสิบบาท
แต่ว่าดินมันดีนะเพชรบูรณ์เนาะมันอยู่ตาม
ไว้มันก็ดี
อืมเนี่ยนะ จะเอาอะไรนะเอาไหมมันเนี่ย เอาไปเชื่อมไหม ยิ้ว
อันนี้อันนี้บ่เสียถ้าไปนานได้ก็บ่เสีย
ถึงวันวันนั้นเราซื้อไปเราไป ได้โลนึงอ่ะเนี่ย
จ้ะโลนึง
อ่าช่วยซื้อละเอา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  <laughs> โอ้ยโอ้ยปลาร้า ใช่ป่ะ เรากินไม่เป็นนะเราจมไปงั้นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะขายดีขายเดียวดี โอ้ยตรงนี้ไม่มีเพลง อืมแม่กาเจอพริกล่ะเราช่วยป้านู้นแล้วเมื่อกี้ อืม โอ้ นู่นอะไรเนาะ บัวหิมะเรากินไม่เป็น อียา
สิบบาท
เนี่ยสิบห้าบาทนะเอาไปทำไอ้ ทำคลิปวิดีโอไอ้นะน้องเขาทำแล้วใช่ไหม
ไข่แฝด
ไอ้
ไข่
สักตองสังขยา เอาไปทั้งนั้น โอ้โหนู่นนี่มะม่วงฝรั่ง ฝรั่งซื้อยังเมื่อกี้ ซื้อแล้ว ยี่สิบบาท โอ้โหนี่สิบบาท ตลาดถนนคนเดิน เพชรบูรณ์ ใหญ่มากตลาดนี้ใหญ่มากๆ เนี่ยตอนนี้หกโมงแล้วเริ่มมืด พอแล้วไม่รู้จะเอาไปไหนแล้ว เยอะแยะตาแปะอะ โอ้ยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อัปเดตวันอาทิตย์นะวันนี้วันอาทิตย์ ดูคนเดินก่อนดิ ถ้าดูของกินก่อน ของกินนี่เพียบ โอ้โหโคกวุ้น โคกวุ้นน้ำวุ้นนั่นนั่นนั่น สับ หืม อันนี้คืออะไรอะ
บาทจ้าเยลลี่ผลไม้ค่ะ
เยลลี่ผลไม้ น่าจะไม่เป็นไรไหมแต่นี่ไม่มีเพลงเนาะ ดูดิยายขายผัก เพชรเพชรบูรณ์นี่ดินดีนะคนปลูกผักเนี่ย ดินดีนะเพชรบูรณ์ดูดูผักเขาก่อนเลยดิ บอกแล้วเนี่ยว่าดินเพชรบูรณ์ดินดี เขียว สวยสวย ดูแม่เจ้าแม่ค้าขายถูก นี่ไส้กรอกไส้กรอก นี่น้ำลำไย ลูกละสองบาทวะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่ไงโรตี โรตียี่สิบบาทสี่สิบบาทสามสิบบาท ดูโรตีอะไรก็เรียกแบบนี้โรตีทอด โหดูก็ทอดเลยนะโอ้โหโรตีทอด ไอ้ไอ้น้ำมันอะไรอ่ะ เนยเหรอ ฮะ น้ำมันปาล์มเหรอ ขายดีป่ะ พอได้อยู่ ตลาดนี้ก็เรียกตลาดอะไรอ่ะ คลองถมคลองถมเขาไอ้เพชรบูรณ์ ทางออกนอกเมืองนิดนึง อืม โหน้ำพริกน่ากิน โอเคครับจบแค่นี้แล้วกันเพราะว่ามีเสียงเพลงดักหน้าฝั่งนู้นนะกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ